ครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ ต้นมะนาวนะครับที่ผมเสียบไว้บนต้นมะกรูดนะครับคือผมเปลี่ยนทั้งต้นเลยนะครับอันนี้คือพามาดูแต่ตอนนี้ให้ดูก่อนครับนี่คือต้นมะกรูดนะครับ ผมก็ปลูกในสวนทั่วๆไปแหละแต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะไม่เอามะกรูดแล้วครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นต้นมะนาวครับโอ้นี่ครับนี่ต้นนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเป็นมะนาวสีชมพูครับ มะนาวสีชมพูนี่เวลาที่ลูกมันแก่แล้วนะครับมันจะกลายเป็นสีชมพูครับทั้งเปลือกทั้งเนื้อเลยครับสีชมพูเลยนะครับนี่ครับทั้งต้นใหญ่นะครับตอนนี้ผมเสียบไว้นะครับบนต้นมะกรูดนี่ใบงามแล้วครับ เสียบไว้ประมาณ ปีถึง2 ปีนะครับ แล้วตอนนี้ ให้ผลผลิตแล้วด้วยนะครับติดลูกแล้วนี่นะครับ ติดลูกแล้วนะครับเนี่ย ติดลูกแต่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะพุ่มมันเล็กและต้นมัน ชิดกับต้นไม้อื่นด้วยผมมาให้ดูวันนี้ผมจะมาให้ดูรอยแผลมันนะ แวบเดี๋ยวลบมันก่อนนี่ครับผมมีเขียนป้ายไว้อยู่เลยผมจะให้ดูนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ เนี่ยพอเวลาที่มันติดแล้วมันงามนะครับเนี่ยนี่คือกิ่งของมะนาวนะครับมะนาวสีชมพูนะครับ และนี่คือกิ่งเดิมของมันคือกิ่งมะกรูดนะครับ มันประมาณว่ามันอมนะครับแผลมันอมแบบ คุมเนื้อแล้วทำให้แบบกลายเป็นต้น กิ่งใหญ่ไปเลยครับตอนนี้กิ่งเดิมมันไม่โตสู้ไม่ได้แล้วแต่ผมก็เสียบไว้นะเสียบปลายไว้อีกอันหนึ่งนะเนี่ยผมเสียบไว้ตรงนี้กิ่งนึงแล้วก็ตรงนี้อีกกิ่งนึงครับเนี่ยก็เป็น ชมพูหมดละ อันนี้พามาดูนี่ไม่ใช่อะไรนะครับคืออยากให้เห็นนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนได้แล้วมันก็โตออกลูกได้จริงนะครับนี่มาดูข้างล่างก็ออกลูกแล้วครับ นี่อันนี้คือ <laughs> กิ่งเล็กๆยอดเล็กๆที่เสียบไว้ด้านข้างนี่นะครับเสียบไว้ด้านนี้ก็ติดแล้วแต่ตอนนี้ทั้งต้นมันเป็น มะนาวสีชมพูหมดแล้วครับนี่ผมยังเขียนไว้อยู่เลยป้ายนะครับ เขียนป้ายไว้นะครับมะนาวชมพูแต่นานละ ไม่รู้ว่าเห็นป่ะนะครับนี่บางกิ่งนะครับที่มันเนี่ยกิ่งเล็กๆมันโตไม่ทันก็ มันก็จะไม่ใหญ่มาก ตัดออกก็ได้นะครับกิ่งนี้ถ้าเราไม่ชอบนะครับเพราะตอนนี้พุ่มมันใหญ่ละ ดูนะครับสวยงามมาก โห นี่เป็น มาให้ดูตัวอย่างเฉยๆนะครับมาให้ดูตัวอย่างว่า มันอยู่ได้แล้วมันก็ออกลูกได้จริงแล้วครับมันจะ ทำให้เราเปลี่ยนจากต้นที่เราไม่ชอบสมมติว่าเราไม่ชอบมะนาวพันธุ์นี้เราไม่ชอบมะกรูดเราไม่ชอบส้มพันธุ์นี้ครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับและก็ได้ผลผลิตนะครับตามที่เราต้องการหรืออยากจะสนุกก็ใส่มันในหลายพันธุ์เลยครับในต้นเดียวกันก็ถือว่าโอเคนะครับนะฮะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ